เช้านี้เรามาอยู่กันที่โมเดลเกษตรแปลงจิ๋วนะคะ จะพาไปตัดกล้วยค่ะ กล้วยเล็บมือนาง ที่ผู้ใหญ่ถวัลย์กับพี่ทองคูณสุจริตนะคะ ได้มอบให้มา ก็ขยายต่อยอดได้เยอะแล้วค่ะ ปัจจุบันก็คือทั้งแงะหน่อขาย แล้วก็คือเก็บ ใบเอาไปให้ไก่กิน เอาไปให้หอยให้ปลากินนะคะ แล้วก็มาทำปุ๋ยหมักขึ้นกองปุ๋ยต่างๆ แล้ว สำหรับกล้วยเนี่ยเราก็ได้กินตลอดนะคะ มีกินหมุนเวียนตลอดไม่ขาดค่ะ ลำต้นเนี่ยเราก็สับออกมาเราก็จะนำไปให้ไก่กินนะคะ ก็คือหั่นให้ละเอียดเป็นฝอยเนาะ แล้วก็ไปผสมทำเป็นอาหารลดต้นทุนให้ไก่เราได้ ตรงนี้ก็คือได้แงะหน่อขายจน ไม่รู้กี่รุ่นแล้วนะคะ ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ